เป็นจั่งใดบ้างคะบรรยากาศของเชียงคานยามเช้าเนาะสวยงามมากเลย และก่อนที่เฮาสิออกไปเบิ่งไปสำรวจว่าเชียงคานมีอะไรสวยๆบ้างเนาะเฮาก็ต้องกินข้าวก่อนนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะมาเที่ยวเชียงคานก็ใช่ว่าสิมีแต่ถนนคนเดินเนาะค่ะก็มีอย่างอื่นให้ชมด้วยได ไอ้บ่าวเพิ่นเช็คมาแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะไปไหนบ้างก่อนอื่นเราก็จะไปเช่าจักรยานเนาะจ้ะเนาะอันนี้บรรยากาศยามเช้าของเชียงคานนะคะ ก็จะเงียบๆเนาะปั่นจักรยานชมวิวริมโขงของเชียงคานนะคะ ชิลๆอันนี้ร้านเสาจักรยานนะคะ ของสาวยอกับแม่เนาะก็คนละห้าสิบบาท เพราะว่ามันเป็นจักรยานคันน้อยของไอ้บ่าวนะร้อยหนึ่งเพราะว่าคันใหญ่ เขาก็จะขอบัตรประชาชนเฮาไว้นะคะ เพื่อไว้เก็บเป็นหลักฐานเนาะขอบัตรประชาชนไว้แค่คนเดียวเนาะอีกสองคนไม่เป็นไร เพราะว่ามานำกัน
ไปแม่ ไป
Kila, guckst du? Kila? Nee? <laughs> Kila, guckst du?
เขาก็จะมีทางปั่นจักรยานแบบนี้ตลอดสายเลยนะคะ ไปจนถึงแก่งคุดคู้เลยเนาะสองข้างทางก็มีธรรมชาติให้ชมให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดเนาะแล้วอีกฝั่งนู้นเลยนะคะ จะเป็นเพื่อนบ้านเราเนาะค่ะ นั่นก็คือลาวนั่นเองค่ะ ใช้เวลาปั่นเล่นปั่นหัวมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็มาถึงแก่งคุดคู้เป็นสุดเขตแดนสยามเนาะจ้ะของเมืองเลยโอ้นไอ้บ่าวเพิ่นก็แอคท่าถ่ายรูปนะคะ แม่ก็รอถ่ายรูปคือกันเนาะแต่สาวญ้อดันถ่ายวิดีโอได้สะสุเพิ่นก็เลยแอคท่าเก๋อ <laughs> เป็นธรรมชาติที่สวยงามที่แท้ทรูเลยเนาะคะเบิ่งแม่ภูเขาล้อมรอบแม่น้ำโขงโอ้ยงามอีหลีค่ะ มองไปไกลๆแบบสวยงามมันสบายตานะทุกคนใครที่สิมาพักผ่อนหย่อนใจแนะนำนะคะ เชียงคานเนาะสวยงามมากจริงๆค่ะ เป็นการพักกายพักใจที่ฟินสุดๆเลย
ลูกกลางเลย
นี่วะ
เออ
เออบนน้ำลงเลยนี่
สวยมาก ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ สวยมากๆ คนสวย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่คุดคู้นะคะ จังหวัดเลย มาถึงแล้วนะเลยนะคะ นี่ สวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ที่น้ำมันแรงมากเลยนะคะ แบบ สังเกตดูนะคะ นี่ สวยไหม <laughs> ฝรั่งแดงหมดเลยนะคะ ฝรั่งชอบแดดเมืองไทยนะคะ
Ja, sehr schön, ja. <laughs>
จักรยานนี้ก็มีทางปั่นไปได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงทางสุดทางเลยเนาะที่เขาไม่มีทางให้ปั่นแล้วนะก็พากันปั่นกลับมา แล้วก็แวะซื้อมะขามแช่อิ่มที่ตลาดแก่งคุดคู้เนาะจ้ะ
เอ๊ะชิมไหม
ชิมเลยลูก
คักแล้วล่ะ เอาบ่
เอา เพื่อนบอก กันมาบอก
Ihm haben sie auch ein kleines Fahrrad gegeben.
อืม
<laughs>
สังเกตเบิ่งไอ้บ่าวเยอรมันตอนนี้นะคะ ยังยิ้มได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้น <laughs>
<laughs> ขาไปกับขากลับ คนละทางคนละแบบกันเลย ล้อยางแบน <laughs> ที่ดูดิ <laughs> สู้ไม่สู้
สู้สู้สู้
เอ้ย
ย่างมาไกลประมาณสองกิโลนะคะ กว่าสิฮอดเนาะก็เอาจักรยานมาคืนเขาก็ไม่ได้คิดตังค์เนาะก็เลยพาเพิ่นมานวดผ่อนคลายนะคะ เต็มที่ไปเลยสองชั่วโมงเนาะคนละสองชั่วโมงสยอก็สองชั่วโมง พนักงานก็นวดดีนะคะ ของไอ้บ่าวนี่แบบโอ้ไอ้บ่าวพอใจมากๆเลยเนาะจ้ะส่วนแม่สยอเพิ่นบ่มักนวดนะคะเพิ่นก็ขอถ่ายอยู่ห้อง ออกจากร้านนวดมาเฮาก็มาต่อที่ถนนคนเดินเชียงคานเลยเนาะเขาบอกว่ามาเชียงคานต้องกินเจ้าสิ่งนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของถนนคนเดินที่เชียงคานเนาะสยอก็เลือกเอากุ้งน้อยกับกุ้งใหญ่นะคะ แล้วก็เอาปูเนาะปูน้อยๆแบบนี้นะ ปูนาบ้านเฮาเดี๋ยวซื้อไปลองซิมเบิ่งนะคะ ว่าจะเป็นจังใดและร้านนี้ก็สะดุดตาเรามากนะคะ เพราะว่าคนต่อแถวยาวหลายหลายเนาะตอนที่เฮาย่างไปนะบัดขากลับมาคนซาก็เลยได้แวะซื้อนะคะ เป็นร้านผัดไทยนั่นเองค่ะ จะมีห่อแบบพิเศษนะคะ ก็คือห่อแบบใบตองแล้วก็ห่อแบบใบบัว เออ มันก็น่าสนใจไปอีกแบบเนาะแต่คงเอาไปเฮ็ดที่เมืองนอกบ่ได้ดอกค่ะ วัตถุดิบมันหายาก และอีกอย่างก็ค่อนข้างจะใช้เวลารอนานเนาะคิดว่าลูกค้าบ่รอแน่ๆนะแต่สำหรับเฮามาเดินชิลตลาดแบบนี้ก็คือรอได้นะคะ เพราะว่าอยากชิมไงเนาะว่าเป็นรสชาติยังไง ก็จะมีผัดไทยแบบกากหมูกุ้งสดหรือว่ารวมเนาะจ๊ะนี่เพื่อนก็จะมีให้เบิ่งนะคะว่าใส่อะไรบ้างแล้วก็จะมีวิธีห่อให้ดูด้วยนะคะ ให้ถ่ายรูปให้ถ่ายวิดีโอลงไปได้เลยเนาะอันนี้ก็คือสยองขอเพิ่นแล้วนะคะ ขอถ่ายวิดีโอได้ แล้วเจ้าของร้านก็น่ารักอัธยาศัยดีนะคะ คุยกับลูกค้าตลอดเลย วิธีห่อผัดไทยใบบัวกับประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นสิเอาใส่ใส่ให้ไอ้บ่าวเนาะนี่เลยค่ะ ให้ไอ้บ่าวเอาแขนไปใส่เนาะแล้วก็เฮ็ดแบบนี้เลยไอ้บ่าวก็มักหลายนะได้การขนาดเพิ่นว่าพุ่นเต้นใส่น้ำพุ่นเด้ <laughs> ได้มาสองพวงนะคะ ขอห้องเป็นพวงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันต้องหิวไง <laughs> พวงหนึ่งสาวยอกินกับไอ้บ่าวอีกพวงหนึ่งให้แม่เนาะจ้ะย่างมาอีกจักหน่อยก็เห็นร้านหนึ่งลูกชิ้นนะคะ ก็คืออยากเห็นน้ำจิ้มเขาแล้วโอ้โห ชวนแบบแซ่บมากๆ ก็จัดไปเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทแบบจุกๆ
Ich habe hier noch einen Tisch bekommen. Ja, hier habe ich noch ein bisschen Namen. Für jeden einen Namen lassen. Ja. Mal gucken, was das macht.
ไหนเนาะแทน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 
ปรึบโอ
ว้าว
้
Hat jetzt das Richtige?
นี่อย่างนางอันนี้ โอ้
อืม
ยำ
ผัดไทย
บะเอาผัดไทยไปนี่กิน
Sind beide nicht so, nicht so fett, ne, Kinder?
นี่บะ
รสชาติก็คือแซ่บเลยนะคะสาวยอมักเนาะแบบมันเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีรสชาติเผ็ดแบบห่อใบบัวนี่ถ้าสิสั่งมากินหลายๆคนนี่ก็ต้องคิดอีกก่อนเนาะก็คือพื้นที่มันไม่ได้นะคะ เอามาทำคอนเทนต์น่ะได้ แต่ถ้าเอามากินกับเพื่อนน่ะมันไม่ได้นะคะ แค่สองทีนึงก็เต็มแล้ว <laughs> ให้แม่ซิมแล้วก็แม่ก็บอกว่าแซ่บนะคะ ไอ้บ่าวก็บอกว่าแซ่บเนาะความพิเศษของเขาก็คือใส่หัวปีด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เข้ากันมากๆเลยเนาะกับผัดไทย
Mm, แซ่บ
แซ่บเมิด
แซ่บเมิด
ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ไอ้บ่าวเยอรมันจะได้กินปูน้อยแบบนี้นะจ๊ะ
<laughs> Mm, schön knusprig. Mm,
กรอบ
auch แซ่บ
เอาแซ่บอ่ะอืม <laughs> ปูนะคะ
Mhm. Auch gut. Hm, haben wir noch?
ปูปู แม่กินหรือยังเนี่ย
อือหือ
<laughs> ซิม เขาสิว่ามาบ่ฮอดเชียงคานเด้
อืมมันแข็งเนาะ
Mama kennt das, ne?
อย่า
มันแข็ง กินแล้วบ่
Weiß man ja nicht.
อืมเขาเห็ดเป็น
<laughs> กุ้งน้อยก็มีนะคะ
Hm.
เนี่ย
Komm, da gibt es eine große, was ich auch noch essen jetzt. Du sagst, die kann ich auch ganz essen, Killer.
แข็งเนาะ กระปูเขาเนาะ
Nein, musst du
Holen, ne?
ja.
Wollte gerade sagen.
กินหัวบ่เป็นลูกเขยเจ้า <laughs>
Oi, oi.
อืมฟรีแคบอยู่
แซ่บบ่
Oh, kaputt.
สามสิบบาท
Ja.
ทริปเชียงคานของเฮามื้อนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็คือประทับใจมากนะคะ มีโอกาสก็อยากจะพาแม่มาอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเฮาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.